สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำสิ่งที่เรียกว่าปุ่มเรียกลิฟต์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของลิฟต์เนาะกดเพื่อให้ลิฟต์มันมาจอดแต่ละชั้นนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือก่อนอื่นเราต้องรื้อสายไฟข้างหลังก่อนนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วงงมากนะมันดูแล้วงงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรื้อก่อนเลยนะครับ โดยการทุบออกเลยนะแบบง่ายๆเลยครับ ทุบเลยครับ ตอนนี้พี่ก็ทุบนะครับ ออกจนหมดแล้วนะทุกคนนะทุบออกจนหมดแล้ว ทีนี้หลักการที่เรารู้นะครับ การที่ลิฟต์จะจอดชั้นหนึ่งได้นะทุกคนนะ ก็คือเราต้อง จ่ายไฟเข้าไปหาแขนกลนะครับ ด้านขวา2อันนะครับด้านขวา2อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวาง วงจรให้มันดูมีความเป็นระเบียบหน่อยนะครับ ในการจ่ายกระแสไฟเข้าไปหาแขนกลด้านขวานะ ยิงเข้าไปแบบนี้นะครับ วางเยื้องออกมาช่องหนึ่งแบบนี้นะครับ จากปุ่มนี้นะทุกคนนะลงมาแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ตัวนี้เนี่ย เชื่อมกระแสไฟเข้าหากันได้อยู่นะ โอเคนะครับ ปุ่มชั้นหนึ่งนะครับ ตรงชั้นบนสุดนะ เราก็จะยังคงแบบ เชื่อมกระแสไฟลงมานะครับ แบบนี้นะครับ อ้อมมาแล้วก็มาหาอันนี้นะครับ ซึ่งมันคือปุ่ม ที่อยู่ชั้น2นะครับเวลากดปุ่มเดียวเนี่ย ไม่ว่าจะกดชั้นบนหรือว่าชั้นล่างครับ มันก็จะลงมาหากันตรงนี้ครับแล้วเพื่อที่มันจะส่งมาตรงนี้นะทุกคนนะปึ๊บพอมาส่งมาตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้นะครับ เราก็จะให้มัน โค้งลงด้านล่างแล้วกันนะครับโค้งลงด้านล่างแล้วกัน แบบนี้นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ หรือว่าปุ่มนี้ก็ตามนะครับ กดปุ่มไหนก็ตามนะครับ กระแสไฟก็จะถูกส่งลงมานะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วก็โค้งลงมาด้านล่างนะครับ โค้งมาหาแบบนี้เนาะ ทีนี้พอมันโค้งมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องการหักนะครับ ให้มันเข้ามาหาตัวนี้นะ และตัวด้านล่างด้วยนะครับโดยที่เราก็ตัวด้านล่างเราก็จะเอาวางเป็นแบบนี้เนาะ เอาไอ้ตัวนี้วางเลยนะครับ เป็นตัวรับนะ มันจะได้แบบ รับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแยกนะแยกเพื่อเข้าไปหาตัวนี้อันนึงนะครับ แล้วก็ กระจายลงมาหาตัวล่างได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวรับไฟจะหันมาด้านนี้นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดินสายไฟเข้ามาหาแขนกลนะครับแล้วก็เดินสายไฟลงมาข้างล่างนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะโค้งเข้าไปหาแขนกลนะครับทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจ่ายกระแสไฟเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ยังไงมันก็จะถูก เปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้นะ เราจะใช้เป็นตัวนี้วางครับ จึ๊บแบบนี้ครับเพราะว่าตัวนี้สามารถรับกระแสไฟได้ทั้งบนทั้งล่างนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเรียกลิฟต์มาชั้น1ได้ละ ส่วนชั้น3นะครับชั้น3ก็คือเราจะต้องจ่าย กระแสไฟเข้าไปที่แขนกลนะครับโอ้แขนกลหายไปอันนึงครับทุบเพลิน ด้านซ้ายนะทุกคนนะแขนกลด้านซ้ายนะครับ2อันนะครับถ้าได้รับกระแสไฟนะทุกคนนะมันก็จะพาลิฟต์ไปอยู่ที่ชั้น3นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ เหมือนเดิมนะเราก็จะวางกระแสไฟให้เหมือนกันนะครับ เริ่มจากวางด้วยตัวนี้นะครับชี้เข้าไปหาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วตัวชั้นบนนะครับชั้นบน ก็จะเป็นตัวนี้นะครับหันมาจากด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับเสร็จแล้วก็จ่ายลงมาข้างล่างนะครับนี่ ถ้าเราจ่ายไฟเข้าหาตัวชั้นบนได้นะครับมันก็จะเป็นการ ผลักแขนกลด้านซ้าย2อันนั่นเองนะครับตัวที่จะต้องมาผลักนะครับก็คือตัวนี้นะทุกคนนะชั้น2นะครับปุ่มชั้น2กับปุ่มชั้น1อีกปุ่มหนึ่งนะก็คือปุ่มนี้นะครับ จริงๆเราเอามารวบด้านไหนดี เอาออกไปข้างนอกก่อนก็ได้นะครับเอาออกไปข้างนอกก่อนก็ได้อ้อมมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะทำปุ่มเรียกลิฟต์จากด้านนี้ด้วยนะ มันจะต้องอ้อมมาด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่หันขึ้นดีกว่านะทุกคนนะหันขึ้นดีกว่า จึ๊บ ชึบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านนี้หันขึ้นมานะหันขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ใช้ยิงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะยิงเข้ามาตรงนี้และตรงนี้ก็จะยิงลงล่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เข้านก เขาเรียกว่ายิงนกตัวเดียวได้นก2ตัวยิงกระสุนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ ด้านนี้เพราะฉะนั้นด้านนี้เอาก้มลงเลยนะครับเอาก้มลงเลย จึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นลงมาเลยนะครับนี่พอกระสุนมันถูกส่งมาตรงนี้นะครับกระแสไฟส่งมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะลงมาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะชี้เข้ามาที่บล็อกนี้นะบล็อกนี้ก็จะชี้เข้าไปที่แขนกลอันนึงครับแล้วก็จะชี้ลงมาล่างมาหาแขนกลอีกอันนึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้แขนกล2อันนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเราจ่ายกระแสไฟเข้ามาที่บล็อกนี้ได้นะมันก็จะเป็นการเรียกลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น3ได้นะครับแล้วเราก็จะมี2บล็อกนะบล็อกนี้นะครับรับเข้ามาจะไปอยู่ชั้น1นะครับ บล็อกนี้รับเข้ามาเมื่อไหร่จะไปอยู่ที่ชั้น3นะครับ ต่อไปของชั้น2นะครับชั้น2จะต้องเปิดข้างบนครับแล้วปิดข้างล่างนะครับหมายความว่าจะต้องจ่ายกระแสไฟเข้ามาที่บล็อกนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะวาง บล็อกเข้าไปตรงนี้1อันนะครับ เพื่อจ่ายกระแสไฟไปตรงนี้เนาะด้านบนก็เหมือนกันนะครับเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อกระจายกระแสไฟเข้าไปหาบล็อกนี้นะครับแต่ว่าสวิตช์ตรงนี้เอาออกก่อนนะแล้วก็ เอามาแปะด้านบนแทนนะครับไม่งั้นมันชนกับตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะพยายามเชื่อมกระแสไฟ2เส้นนี้เข้าด้วยกันนะทุกคนนะเข้าด้วยกัน โดยการใช้บล็อกไหนดี เอาขึ้นมาด้านบนอย่างนี้เลยก็ได้นะ เอาจริง แบบนี้นะครับ ที่ก็จะจ่ายไฟมาทางด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จ่ายลงข้างล่างนะอันนี้ก็จะเป็นการจ่ายไฟเข้าบล็อกนี้ผ่านทางด้านนี้นะครับ จึ๊บ เข้ามาตรงนี้เนาะส่วนกระแสไฟที่จะเข้ามาที่บล็อกนี้จะต้องเข้ามาจากด้านนี้นะครับ โดยที่เราวางไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะทุกคนนะนี่ครับแล้วก็จ่ายเข้าไปแบบนี้นะครับ มีกระแสไฟด้าน2ด้านนะครับเสร็จแล้วก็จ่ายตรงลงมาข้างล่างด้วยนะครับมันก็จะทำให้ มันเข้ามาที่บล็อกข้างล่างนี้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นการจ่ายกระแสไฟ2เส้นนะครับโดยที่ถ้าเราจ่ายไฟเข้าบล็อกนี้ได้นะครับก็จะเป็นการเรียกลิฟต์มาที่ชั้น2ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ปุ่มเรียกลิฟต์ชั้น2นะครับก็คือปุ่มนี้นะปุ่มนี้ กับปุ่มบนนะครับปุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นปุ่มนี้หันหน้าครับหันหน้าใหม่ เหมือนเดิมครับปล่อยออกไปด้านหลังนะครับเสร็จแล้วสวิตช์แปะใหม่นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับพอออกมาด้านหลังแล้วก็เลี้ยวนิดนึงครับเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องโค้งลงไปหาตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยระดับความสูงนะครับมันดันแบบตรงกับอันนี้พอดีนะเดี๋ยวมันจะเลี้ยวหากันยากครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะ ควรจะใช้คนละระดับความสูงนะครับ งั้นพี่ก็จะวางทับข้างบนไปอีกอันหนึ่งนะ แบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดกระแสลงมานะทุกคนนะ วางแบบนี้นะครับหันตรงเข้าไป นะ เดินสายไฟใหม่ จึ๊บเสร็จแล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ ตัวข้างล่างก็ทุบออกครับแล้วก็ ยิงลงข้างล่างนะทุกคนนะ โอเค เราก็จะได้สายไฟที่ ยิงลงมาแขนกลซ้ายนะครับล่างนะครับแล้วก็แขนกลขวา บนนะครับ โดยที่ต้องจ่ายไฟเข้ามาที่บล็อกนี้ตรงนี้นะ ก็ทำการต่อออกมานะครับต่อออกมาเสร็จแล้วก็ วางเลี้ยวนะครับวางเลี้ยวลงล่างนะครับวางเลี้ยวลงล่าง แล้วก็ต่อลงมานะครับต่อลงมานะครับ ประมาณตรงนี้เนาะ แล้วก็ วางตรงไปแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถรับได้ทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟลงมาโอเคนะครับตอนนี้ปุ่มนี้นะครับ ก็จะต่อสายไฟเข้ามาตรงนี้นะครับเลี้ยวลงมาที่ตรงนี้นะครับพอตรงนี้เนี่ยก็จะส่งมาที่2ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะส่งไปที่แขนกลข้างล่างได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สายไฟเส้นนี้นะสายไฟเส้นนี้เราก็จะต้องเอามาเข้าตรงแขนกลตรงนี้นะครับ ขออ้อมออกมานิดนึงนะ ยิงตรงออกไปนะครับ โอเคตรงอยู่นะ เสร็จแล้วก็ต่อสายออกมานะครับต่อสายออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เลี้ยวกลับขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะ จึ๊บ จึ๊บ โอเคพอดีครับพอดี อ่ะตอนนี้เราก็เดินสายไฟใหม่แล้วนะครับเดินสายไฟใหม่แล้ว โดยที่จะมีจุดศูนย์รวมนะครับถ้าหากมีกระแสไฟจ่ายเข้ามาที่บล็อกนี้นะครับบล็อกนี้เนี่ยมันก็จะจ่ายแขนกลเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะมีแขนกลซ้ายล่างนะครับแล้วก็แขนกลขวาบนนะครับมันก็จะเป็นตัวบังคับว่าถ้าบล็อกนี้ได้กระแสไฟเมื่อไหร่นะครับลิฟต์จะไปจอดที่ชั้น2นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีบล็อกนี้นะถ้าได้กระแสไฟเมื่อไหร่ลิฟต์ก็จะมาจอดที่ชั้น3นะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับ ถ้าอันนี้ได้กระแสไฟเมื่อไหร่ลิฟต์จะมาจอดที่ชั้น1นะครับโอเคเราก็จะมีบล็อกแยกกันแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ทดสอบดูก่อนนะทุกคนนะว่าปุ่มเราใช้ได้ไหมนะครับขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ จึ๊บโอเค ต่อไปนะครับขึ้นไปชั้น3นะครับ ใช้ได้นะครับลงกลับไปที่ชั้น2นะครับ ใช้ได้นะครับลงกลับไปชั้น1นะครับ ใช้ได้นะครับ เยี่ยมมากนะทุกคนนะมันจะมีจังหวะที่แบบลิฟต์โยกขึ้นนิดนึงแล้วค่อยๆลงไปชั้น1นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่เราปล่อยแขนกลไปอ่ะแขนกลมันผลักมาด้านนี้มันจะมาบังกระแสก่อนครับมันเลยนึกว่าเราปิดก่อนแล้วตอนแขนกลหุบเข้าไปมันถึงจะเลื่อนลงข้างล่างนะอันนี้มันเป็นที่ตัวของแขนกลนะครับ ของเวอร์ชันใหม่เพราะมันไม่ใช่บล็อกเซเลเทียมอ่ะมันไม่มีบล็อกเซเลเทียมเหมือนเดิมแล้วมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะไม่ต้องตกใจนะครับทีนี้เราก็จะปล่อย กระแสไฟออกไปนะครับจะเป็นจุดที่วางสวิตช์เรียกลิฟต์นะครับด้านหน้านะ ปล่อยออกไปด้านข้างนะครับปล่อยออกไปด้านข้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราซ่อนผนังเดี๋ยวเราต้องวางผนังด้านแนวด้านนั้นนะครับ เดี๋ยว ถ้าเราเอากระสายไฟไว้ด้านข้างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเอาผนังวางเงี้ยมันก็จะบังนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นให้ปล่อยออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลี้ยวเอานะทุกคนนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องบังผนังอย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ก็เอาปุ่มใส่นะครับทั้ง3ชั้นนะครับ ชึบ ชึบนะครับโอเคชั้น 1 จะต้องมีการปล่อยกระแสไฟเข้ามาที่บล็อกนี้นะครับบล็อกนี้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หาทาง ดึงมาเลยนะครับดึงมาเลยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ จึ๊บแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลี้ยวขึ้นครับเลี้ยวขึ้น จึ๊บจึ๊บนะครับวางอย่างเงี้ยจะได้ง่ายนะครับเสร็จแล้วก็เอาไอ้นี่วางชนด้านนี้นะครับ ไม่ได้นะครับมันแหงนขึ้นอยู่นะ ต้องให้มันแหงนด้านข้างครับแบบนี้จะได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะปล่อยสายไฟออกสองข้างอ่ะ แบบนี้นะครับแล้วก็ส่งกระแสไฟขึ้นไปนะทุกคนนะ นี่ก็เป็น ลิฟต์ชั้น1นะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นชั้น2นะครับชั้น2ก็คือต้องปล่อยกระแสไฟเข้ามาหาบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เล็งครับเล็งครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จึ๊บ โอเคใช้ได้ครับใช้ได้ ชั้น2นะครับก็เหมือนเดิมครับวางบล็อกนี้เข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็ แหงนขึ้นครับ จึ๊บ ปิดสายไฟด้านนี้ปิดสายไฟด้านนี้แล้วก็เปิดสายไฟด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับชั้น3นะ ชั้น3เนี่ย จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเพราะว่า เราต้องหาทางจ่ายกระแสไฟเข้ามาที่บล็อกอันนี้เลยนะบล็อกอันนี้เลยซึ่งอยู่ไกลมากนะครับอยู่ไกลมาก ตัวปุ่มเองก็อยู่ด้านซ้ายหมดนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรจะมีการลากเกิดขึ้นนิดนึงนะควรจะมีการลากเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ โดยการแปะตัวนี้ไว้1อันนะครับเพื่อเอาเข้ามาหาตัวนี้นะส่งตัวนี้มาหาตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับขึ้นมาด้านบน ตัวนี้ หันไปด้านนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเลี้ยวมาด้านนี้แล้วนะทุกคนนะพอเลี้ยวมาตรงนี้ปุ๊บ เอาไอ้นี่วางนะครับเอาไอ้นี่วางสกัดนะ วางสกัดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ <laughs> พอมันเข้าตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเลี้ยวไปนู่นก่อนนะครับ เลี้ยวไปนู่นก่อน แบบนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วพอเลี้ยวมาด้านนี้ปุ๊บ เราก็จะทำให้มันเลี้ยวไปด้านซ้ายอีก แบบนี้นะครับ จึ๊บ นี่มันก็จะเลี้ยวไปด้านนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ให้มันโค้งลงไปตรงนี้ครับ ก็บล็อกนี้มากั้นไว้แบบนี้เนาะ รับตรงนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วก็ปิด ตรงนี้นะครับ แล้วก็โค้งลงนะครับ มันก็จะลงมาที่ตรงนี้พอดีนะทุกคนนะพอมันลงมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะส่งเข้ามาที่ตัวนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการคุมได้ละ ว่าจะลงมาชั้น3นะครับ อ่ะโอเค นะครับเสร็จแล้วเราก็ทดสอบดูนะทุกคนนะพี่อยู่ชั้น3นะครับกดปุ่มเรียกลิฟต์ตรงนี้ครับจึ๊บ นี่ประตูเปิดขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหเยี่ยมมาก ลงไปที่ ชั้นอื่นบ้างนะครับลงไปที่ชั้นอื่นบ้าง มาชั้น2นะครับมาเรียกลิฟต์ชั้น2สิ จึ๊บ นี่เสร็จแล้วประตูก็เปิดเองครับโอ้เยี่ยมมากเลยนะทุกคนนะลงไปเรียกลิฟต์ชั้น1ครับเรียกลิฟต์ชั้น1จึ๊บ จึ๊บนี่โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการเดินสายไฟนะ เราใช้สายไฟมันก็อาจจะพลุงพลังหน่อยนะครับถ้าใครใช้ Wi-Fi เป็นมันก็จะสวยงามกว่านี้เนาะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการเดินสายไฟนะ สำหรับ ปุ่มเรียกลิฟต์นะครับด้านหน้านะสามารถเรียกลิฟต์มาได้ทุกชั้นเลยนะครับมีประตูปิดเปิดอัตโนมัติด้วยนะครับเอามาชั้น3นะครับ ก็เปิดเข้าไปนะครับ จึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับหลักการง่ายๆเลยนะทุกคนนะก็คือเราใช้ตัวของ แขนกลนะครับในการผลักบล็อกนะครับให้มาบังบล็อกที่เราใช้จ่ายไฟเข้าไปที่ตัวของแท่งแม่เหล็กนะครับทีนี้เนี่ย เราก็จะมี แขนกลสองข้างนะครับข้างหนึ่งเอาไว้ใช้บังข้างหนึ่งเอาไว้ใช้เปิดนะครับด้านขวาก็คือผลักออกไปเพื่อให้เปิดกระแสไฟเข้าไปนะครับส่วนด้านซ้ายก็คือผลักเข้ามาเพื่อให้มันบังนะครับจะให้ลิฟต์ลงมาชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะต้อง ทำการนะครับนี่เดี๋ยวกดลิฟต์นะครับ พอกดปุ๊บชั้นล่างสุดก็คือเปิดสายไฟทุกอันนะครับถ้าเราเปิดสายไฟทุกอันลิฟต์จะลงมาอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ส่วนถ้าเราปิดสายไฟนะครับปิดตัวของกระแสไฟนะครับเข้าไปหาตัวของ แท่งแม่เหล็กนะครับทุกอันนะครับมันก็จะขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดนั่นเองครับส่วนถ้าจะอยู่ชั้นกลางๆครับชั้น2ชั้น3แล้วแต่ใครทำกี่ชั้นนะเราก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับก็คือปิดข้างล่างนะครับไล่ขึ้นไปนั่นเองครับโดยที่เปิดด้านขวาไว้ตรงที่ชั้นที่เราอยากจะให้มันจอดนั่นเองครับ ก็คือการต่อสายไฟเข้าไปให้ถึงแบบเนี้ยนะทุกคนนะอย่างสมมติว่าพี่จะให้มาอยู่ที่ชั้น2อย่างเงี้ย พี่ก็กดปุ่มชั้น2นะครับ นี่เห็นไหมหลักการก็คือพี่ก็จะปิดกระแสไฟของชั้นล่างสุดไว้นะครับแต่แล้วก็มาเปิดกระแสไฟชั้น2ไว้นะครับลิฟต์มันก็จะมาจอดที่ชั้น2เองนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ ก็พยายามต่อสายไฟกันดูเนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการทำลิฟต์ในเวอร์ชัน 1.3 นะครับจะต้องเดินสายไฟเป็นแบบนี้นี่เองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ